พี่ตั้มครับด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์ครับเราจะทำยังไงดีครับขับตามมอเตอร์ไซค์ไปก่อนมอเตอร์ไซค์ครับเปิดไฟเลี้ยวขวาใช่ไหมนะครับ เราเบี่ยงออกซ้ายนิดๆนะครับรอดูจังหวะครับถ้าเราไปได้เราก็ไปถ้าเขาเบรกนะเราต้องเบี่ยงออกซ้ายนะครับเขาเบรกแล้วครับเราเบรกครับนะครับเราพยายามชิดฝั่งซ้ายครับนะครับชิดฝั่งซ้ายปุ๊บพอพ้นมาปุ๊บเติมคันเร่งไปครับแบบนี้ครับ สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆครับว่า เทคนิคนะครับ3เทคนิคนี้นะครับที่เพื่อนๆมือใหม่จะต้องมีนะครับในการขับรถแล้วเป็น3เทคนิคนี้ที่ใช้บ่อยมากบนถนนครับ3เทคนิคนี้มีอะไรบ้างครับเพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ ซึ่งมันจำเป็นมากเลยนะในการขับรถบนถนนสำหรับมือใหม่นะครับถึงมือเก่าก็ต้องใช้อยู่ดีครับมีอะไรบ้างนั้นก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันครับ นะครับทักษะนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับเวลาขับรถนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องมีคือการหมุนพวงมาลัยครับและการกะระยะหน้ารถนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆมือใหม่นะครับต้องฝึกนะครับ ให้เป็นเลยนะครับนั่นก็คือการให้สัญญาณไฟนะครับ มันจะมีหลายคนนะครับที่ขับรถเป็นแล้วนะครับ แต่ก็ ยังเปิดไฟเลี้ยวไม่เป็นนะครับยังให้ ไฟเลี้ยวไฟซ้าย ไฟเลี้ยวนะครับเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายด้านขวาไม่เป็นนะครับ พอไม่เป็นปุ๊บก็จะโดนด่านะครับโดนว่าคนนี้ รถคันนี้ซื้อมาแพงนะแต่ว่าไม่มีไฟเลี้ยวแถมมาให้อะไรอย่างนี้นะครับฝึกให้เป็นครับฝึกให้เป็นนิสัยครับนะครับ ทักษะนะครับอย่างแรกในการที่มือใหม่จะต้องฝึกนะครับนั่นคือการมองครับ มองแล้วก็ประเมินนะครับว่าด้านหน้า ด้านฝั่งไหนที่เราจะไปเนี่ยมันมีรถมาไหมนะครับผมจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับไม่มีเข้าไปครับ นี่คือวิธีการมองนะครับ พอ เราฝึกการมองเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมาฝึกการหมุนพวงมาลัยครับด้านหน้าฝั่งขวามีรถจอดอยู่หลายทางนะครับ มองกระจกมองข้างฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์มาช้าๆก่อนนะครับค่อยๆตรงไปนะครับ พอมอเตอร์ไซค์เลยครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเปลี่ยนเข้ามาปุ๊บแล้วปิดไฟเลี้ยวครับ ขับรถตรงไปครับนะครับ นี่ก็คือทักษะที่2นะก็คือการคุมพวงมาลัยนะครับ ไปครับนะครับด้านหน้านะครับมันเป็นทางโค้งขวานะครับเราขับตรงมาครับ ชะลอก่อนนะครับรถกระบะเขาออกมานะครับเราเบรกเลยครับ นี่คือทักษะการมองนะครับทักษะการมองเราต้องดูว่าเราไปได้ไหมนะครับ รถข้างหน้าเขาไปทางฝั่งซ้ายนะครับเราก็ไปเลยครับ ขับตามไปเลยครับนะครับขับตามไปเลยครับ ปึ๊บ เรื่องการตัดสินใจนะครับมือใหม่มักจะไม่กล้านะครับ บางคนก็ให้เขาไปก่อนนะครับบางทีก็รอตัวเองก็รอนานนะครับต้องฝึกนะครับดูกะระยะดีๆครับเรื่องการสัญญาณนะครับให้สัญญาณนะครับ สิ่งที่มือใหม่ต้องมีนะครับ ก็คืออย่างแรกที่ผมทวนนะครับ ก็คือข้อแรกนะครับ การมองนะครับ การมองแล้วก็การวิเคราะห์นะครับ ข้อ 2 การหมุนพวงมาลัยนะครับ ข้อ 3 คือการให้สัญญาณไฟนะครับ ให้สัญญาณต่างๆนะครับ เราต้องฝึกนะ ถ้าเราไม่ฝึกมันก็จะยากหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ รู้แล้วว่าเราต้องฝึกการมองวิเคราะห์ เรารู้แล้วว่าเราต้องฝึกการหมุนพวงมาลัยนะครับ เราต้องรู้และฝึกเราต้องฝึกการให้สัญญาณไฟนะครับ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ออกมาดูถนนจริงกันครับนะครับ ว่าเราจะทำยังไงกันนะครับไปครับนะครับ ขับรถมานะครับ ขับรถมาเรื่อยๆครับ ขับรถมาเดี๋ยวผมจะลองไล่ดูนะครับ ฝึกการมองครับ มองด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นทางบีบแคบนะ มีมอเตอร์ไซค์เราเบรกครับนะครับ ถ้าเราไม่เบรกปุ๊บมอเตอร์ไซค์เขาเข้ามาปุ๊บเขาอาจจะชนเราได้นะครับกุมพวงมาลัยดีๆครับนะครับ ขับตามไปก่อนครับ มอเตอร์ไซค์ตามไปก่อนนะครับ ขับตามไปก่อนนะครับ ด้านหน้าเป็นโค้งนะครับ หมุนพวงมาลัยตามโค้งครับ ดูหน้ารถนะ จับอาการหน้ารถครับ หมุนนะครับ ดูว่าเราโค้งไปตามถนนไหมนะครับ ถ้าโค้งแล้วค้างไว้ครับพอหลุดโค้งมาแล้วก็คือรถตรง นี่คือขั้นตอนการหมุนพวงมาลัยนะครับ นะทีนี้นะครับ ทักษะข้อ 2 เหมือนกันครับเนี่ยโค้งตามไปเลยครับ หมุนพวงมาลัยตามโค้งไปนะครับ บังคับรถให้อยู่ในเลนนะครับ มองออกไปเนี่ยดูว่ารถเราหน้ารถเราเนี่ยนะครับ รถเราอยู่ในเลนไหมนะครับ ตามไปครับนะครับ ขับตามไปเรื่อยด้านหน้าฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์นะครับ เขาเบรกนะเราเบรกตามครับ นะครับ ปั๊บ ไปครับด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรถคันสีดำนะครับเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยนะครับ เราก็ค่อยไปครับระวังนะเผื่อเขาพลาดออกมาครับ ไปครับ ตามไปเรื่อยๆครับ ขับตามไปครับ ด้านหน้าโค้งซ้ายนะครับ หมุนพวงมาลัยครับแล้วดูอาการรถนะครับด้านหน้ามีรถเขาจะเข้ามานะครับเขายังไม่มานะเราไปต่อครับนะครับ เราดูอาการรถนะรถที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเราดูว่าเขาเคลื่อนที่ไหมถ้าเขาอยู่กับที่เราไปได้เลยนะแต่ถ้าเขาแบบเคลื่อนจะจอดแล้วจะเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็ต้องระวังนะครับด้านหน้าฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์นะครับ ระวังครับ ไปครับ ตามแล้วก็ระยะห่างด้านหน้านี่ทิ้งประมาณสัก1-2 ช่วงคันนะครับขับตามไปเรื่อยๆครับนะครับด้านหน้าเขามีไฟเบรกเราเบรกตามเลยครับเบรกตามเลยครับ นะครับเบรกตามเลยนะครับเขาหยุดเบรกแล้วแล้วก็ถอนเบรกตามเขาครับ ขับตามครับทิ้งระยะห่างคงที่นะครับตามไปเรื่อยๆครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายมีคนเปิดประตูระวังนะครับ ไปครับผม นี่แหละครับนี่คือทักษะเลยนะครับที่นักเรียนจะต้องเจอและต้องใช้ด้วยนะครับบนถนนนะครับ ผมย้ำอีกทีนึงนะครับนี่คือการมองและวิเคราะห์ 2 การหมุนพวงมาลัย3นะครับการให้สัญญาณไฟนะครับ เป็นสิ่งที่จะต้องฝึกนะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ครับแต่เอาสำหรับมือใหม่นะครับเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ฝึกประมาณนี้ก่อนนะครับเอาให้คล่องนะครับ พี่ตั้มครับรถผมไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหนครับ เพื่อนๆลองดูนะว่าเพื่อนๆรถเป็นรถญี่ปุ่นหรือเปล่าถ้ารถญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็ไฟเลี้ยวทางฝั่งขวามือนะครับถ้ารถยุโรปนะครับ หรือรถจากจีนนะครับก็ ไฟเลี้ยวจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ไปครับนะครับ ด้านหน้ามีรถตัดเข้ามาระวังครับยกคันเร่งนะครับ ไปครับเขาวิ่งเลนซ้ายไปเราก็ตามไปเลยครับ โค้งมาครับตรงนี้เราต้องโค้งครับหมุนพวงมาลัยดูพวงมาลัยผมนะโค้งครับโค้งตามนะครับค้างไว้นะครับพอเราจะตั้งตรงปุ๊บคือเราตรงนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับเลี้ยวซ้ายโค้งซ้ายนะครับหมุนพวงมาลัยครับ โค้งไว้ครับโค้งไว้นะครับ นะครับพอเราจะตั้งตรงแล้วก็คือเราตรงครับตามไปเรื่อยๆนะในเขตชุมชนเราขับเร็วไม่ได้เราก็ตามไปเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องระวังนะคนข้ามถนนรถเลี้ยวเข้าซอยรถออกจากซอยนะครับข้างหน้ามีเบรกครับเราเบรกตามเลยครับนะครับเราเบรกตามเลยนะครับ ตามไปเรื่อยๆครับทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่งนะครับไปครับ พี่ตั้มครับด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์ครับเราจะทำยังไงดีครับขับตามมอเตอร์ไซค์ไปก่อนมอเตอร์ไซค์ครับเปิดไฟเลี้ยวขวาใช่ไหมนะครับ เราเบี่ยงออกซ้ายนิดๆนะครับรอดูจังหวะครับถ้าเราไปได้เราก็ไปถ้าเขาเบรกนะเราต้องเบี่ยงออกซ้ายนะครับเขาเบรกแล้วครับเราเบรกครับนะครับเราพยายามชิดฝั่งซ้ายครับนะครับชิดฝั่งซ้ายปุ๊บพอพ้นมาปุ๊บเติมคันเร่งไปครับแบบนี้ครับ นะครับต้องฝึกครับนะครับดูด้านหน้ารถนะครับดูว่าเขาทำอะไรยังไงแล้วก็พยายามดูดีๆครับ สมมุติว่านะครับผมจะเลี้ยวด้านหน้าฝั่งซ้ายมือนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวเลยครับ เปิดไฟเลี้ยวแล้วมองกระจกด้านข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมไม่มีครับไม่มีผมเบี่ยงครับแต่เบรกครับช้าๆรถช้าๆนะครับรถช้าๆแต่เบรกครับแต่เบรกครับนะครับ แล้วหมุนพวงมาลัยครับหมุนหนึ่งรอบแล้วนะครับค่อยๆไปครับนะค่อยๆไปครับ โค้งมาครับโค้งมานะครับ รถจะตั้งตรงแล้วคืนพวงมาลัยครับแบบนี้ครับผม นะครับ นะครับเมื่อเราขับรถออกมาจากซอยนะครับผมจะเลี้ยวขวานะครับข้ามไปอีกฟากหนึ่งนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้ว จี้เข้ามาบนถนนนะครับจี้เข้ามานะครับอย่าเพิ่งออกไปนะครับด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์มาระวังนะครับ ให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะครับ มองฝั่งซ้ายซิมีรถมาไหมฝั่งโน้นนะครับเลนโน้นไม่มีนะครับ ฝั่งขวารถมาเรื่อยๆรอครับเราก็ต้องรอนะครับรอ รถมาเป็นสายเลยนะครับเราก็ต้องรอนะครับ อย่าเพิ่งพูดพลาดออกไปนะครับรอครับรอมีมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งขบวนนะครับฝั่งซ้ายโล่งเลยนะครับฝั่งซ้ายโล่งนะครับ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บนะครับผมออกไปครับนะครับ ออกไปครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะครับมาปั๊บนะครับเติมคันเร่งมาครับเติมคันเร่งมานะครับ พอรถตั้งตรงกับถนนปุ๊บคือรถตรงครับนะครับเราใช้ทักษะครบเลยนะครับ การมองการหมุนพวงมาลัยการให้สัญญาณไฟเลยนะเมื่อกี้นะครับ ขับตรงมาครับมีเขตชุมชนนะครับด้านหน้ารถคันสีขาวเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเราแตะเบรกเบาๆนะครับเบี่ยงออกขวานิดๆครับเบี่ยงออกขวานิดๆนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมไม่มีครับไม่มีแล้วเติมคันเร่งไปครับ ในเขตชุมชนเราต้องระวังนะครับคนข้ามถนนมอเตอร์ไซค์เยอะไปหมดนะครับต้องระวังนะครับ เติมคันเร่งไปครับเติมคันเร่งไปนะครับ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่ราวๆ30 ปลายๆนะครับ ด้านหน้ามอเตอร์ไซค์เขาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เขาน่าจะลืมปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไปครับนะครับ มอเตอร์ไซค์เขาเลี้ยวเข้าซอยนะครับเขาไปได้อยู่แล้วนะครับ ไปครับผม ไปนะขับตรงไปเรื่อยๆครับทางนี้โล่งแล้วนะครับ รถลงเนินนะครับรถลงเนินยกคันเร่งนิดนึงนะครับ ยกคันเร่งนะครับหมุนพวงมาลัยนะครับหมุนพวงมาลัยตามทางนะครับ หมุนตามทางไว้ครับ ไปครับนะครับ โค้งซ้ายนะครับหมุนพวงมาลัยครับ หมุนตามทางไว้ครับหมุนตามทางไว้ ดูอาการรถนะเวลาหมุนพวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็คือทักษะการ หมุนพวงมาลัยนะครับ มาครับโค้งนะครับหมุนนะครับด้านหน้าเป็นทางบีบครับแต่เบรกเบาๆครับนะครับแต่เบรกเบาๆนะครับ ให้รถช้าลงนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์เขาจะเข้ามาไหมนะครับ เขาไม่เข้ามาเราก็ตามไปเลยครับ ตามถนนไปเลยครับ วิ่งตามไปเลยครับ นะครับทักษะบนถนนที่เพื่อนๆต้องใช้เลยนะครับ3อย่างนี้ลองเอาไปฝึกก่อนครับนะครับผมทวนอีกทีหนึ่งนะครับก็คือการมองและวิเคราะห์2การหมุนพวงมาลัย3การให้สัญญาณไฟนะครับด้านหน้านะครับรถกระบะเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเขาจะเข้าฝั่งซ้ายเขาแตะเบรกแล้วเราแตะเบรกเบาๆครับเขาคล่อมเลนนะเราแตะเบรกเบาๆครับเขาครอบเลนนะครับ พ้นมาปุ๊บเติมคันเร่งต่อครับเติมคันเร่งต่อนะครับ ต้องระวังนะครับ รถที่เขาเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยนะครับเขาจะเบรก ถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยเขาก็จะคล่อมเลนนะเขาจะไม่เข้าฝั่งซ้ายเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องเผื่อวงเลี้ยวด้วยเพราะว่าเขารถคันใหญ่แล้วก็ยกสูงด้วยนะครับบางคนยังไม่รู้ว่ารถตัวเองต้องหมุนเท่าไหร่อะไรยังไงเขาก็จะเบี่ยงคล่อมเลนดังนั้นถ้าเราพลาดวิ่งเข้าไปเนี่ยนะครับชนท้ายได้เลยนะครับต้องระวังดีๆครับ มาครับด้านหน้ารถเลี้ยวเข้าซอยครับสีคันสีแดงเราแตะเบรกเบาๆครับ นะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายรถสีแดงกำลังจะออกมาจากซอยนะครับล้อเขาไม่ขยับเราก็ตรงไปได้เลยนะครับตรงมาครับ ขับตรงมาเรื่อยๆครับด้านหน้านะครับเป็นโค้งซ้ายนะครับ เป็นโค้งซ้ายนะครับ ด้านหน้ามีรถเข้ามานะครับแตะเบรกเบาๆครับ ตามไปครับเขาเร่งเครื่องไปแล้วนะครับควันดำนิดนึงเรารู้แล้วว่าเขาเร่งเครื่องนะครับตามไปครับนะครับ ขับไปทิ้งระยะห่างสักนิดนึงนะครับ เราเป็นมือใหม่เราก็จะเข้าไปจี้มากนะครับ มอเตอร์ไซค์เขากลับรถต้องระวังนะเราต้องหูตาให้ไวครับ ถ้าอะไรยังไงเราก็ต้องบีบแตรเตือนเขาเลยนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เราต้องบีบแตรเตือนนะเพราะว่าเขาจะได้ยินเสียงถ้าเปิดไฟนี่เขาไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยเรากระพริบไฟเนี่ยเพราะรถสวนมาเขา เห็นอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นโค้งซ้ายนะครับ โอ้โค้งซ้ายแตะเบรกเบาๆครับ แล้วหมุนพวงมาลัยครับโค้งค้างไว้ครับค้างไว้ครับค้างไว้ค้างไว้นะครับพอเราจะตั้งตรงปุ๊บคือรถตรงครับผม ไปครับ ตรงไปตามทางเลยครับไปเรื่อยๆเลยครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับขับตรงไปครับ ด้านหน้านะครับ ผมเห็นแวบๆว่ากระบะเขาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับดังนั้นเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เข้ามาอยู่เลนซ้ายสุดนะครับแตะเบรกเบาๆครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้นะครับ ปึ๊บ แตะเบรกเบาๆครับนะครับแตะเบรกเบาๆอย่าเข้าไปใกล้มากเพราะว่าเขาต้องตีวงเลี้ยวนะครับ โค้งมาครับโค้งมา โค้งมาปึ๊บนะครับอยู่ในเลนก่อนนะอยู่ในเลนก่อนนะครับแล้วมองกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็เบี่ยงเลนเข้ามาครับ เปลี่ยนเลนเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้ามีน้องหมาครับระวังนะครับด้านหน้าเป็นโค้งซ้ายนะครับโค้งซ้ายนะครับ แตะเบรกเบาๆครับแล้วหมุนพวงมาลัยครับ ดึงพวงมาลัยครับดึงเพิ่มครับดึงเพิ่มครับถ้ามันโค้งมากก็ดึงเพิ่มครับ รถใกล้จะตั้งตรงคือรถตรงครับแล้วเติมคันเร่งครับ นะครับ เติมคันเร่งไปครับ ขับตรงไปได้เลยโอ้ด้านหน้าโล่งนะครับสบายหน่อยนะครับ ด้านหน้าโล่งแล้ว เป็นโค้งขวานะครับแต่เบรกเบาๆนะครับแตะเบรกเบาๆนะครับ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่40นะครับ30ปลายๆนะครับ โค้งมาครับดึงคันเร่งไปดึงพวงมาลัยสิจะดึงคันเร่งทำไมล่ะนะครับ ดึงพวงมาลัยปุ๊บ ขับตรงไปครับมานะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ขับตรงไปครับโค้งไปครับ ด้านหน้าเป็นโค้งขวานะครับ ยกคันเร่งนิดนึงแตะเบรกเบาๆครับแล้วหมุนพวงมาลัยครับค้างไว้ครับค้างไว้ครับด้านหน้านะครับโค้งซ้ายนะครับ ขับมาครับ มีรถตู้ออกมานะแตะเบรกเบาๆครับแตะเบรกเบาๆรถกระบะเขาตามออกมาครับเราแตะเบรกเบาๆครับแตะเบรกเบาๆครับตามรถกระบะไปครับ ตามรถกระบะไปครับผมมานะครับ เอาละครับ ตามไปเรียบร้อยแล้วก็เติมคันเร่งตามเลยครับ ความเร็วนะครับตอนนี้30ไปๆนะครับเร่งขึ้นมาปุ๊บนะครับเป็น40ต้นๆแล้วนะครับตามไปเรื่อยๆครับระวังมอเตอร์ไซค์ฝั่งซ้ายนะครับด้านหน้าผมเห็นมอเตอร์ไซค์นะครับเขาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเราเบี่ยงออกซ้ายนิดนึงครับนะครับเบี่ยงออกซ้ายนิดนึงนะครับ พอพ้นมาปุ๊บเติมคันเร่งต่อครับไปครับผมนะครับนี่ก็คือทักษะนะครับเวลาเพื่อนๆออกมาขับรถนะครับลองฝึกดูครับนะครับในการขับรถนะครับ3ทักษะที่เพื่อนๆจะต้องมีนะครับจะต้องฝึกนะครับก็คือจริงๆเราออกมาเราก็ได้ฝึกอยู่แล้วนะครับมันจะทำให้เพื่อนๆขับรถได้เก่งมากขึ้นครับนั่นก็คือวิธีการ มองนะครับแล้วก็วิเคราะห์นะครับ แล้วก็การใช้ข้อ2ครับการใช้พวงมาลัยนะครับข้อ3ครับก็คือการให้สัญญาณไฟนะครับ3สิ่งนี้เพื่อนๆต้องฝึกนะพอฝึกปุ๊บเนี่ยเวลาขับบนถนนเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นทำให้เราคล่องมากขึ้นนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับดูมาถึงตรงนี้แล้วแม่พี่ตั้มชอบมากๆเลยอยากให้พี่ตั้มออกมาขับรถแล้วก็วิเคราะห์ต่างๆสถานการณ์จริงๆ นะครับจะได้รู้ว่าเวลาผมออกไปเนี่ยเวลาหนูออกไปเนี่ยหนูจะได้วิเคราะห์ถูกเจอสถานการณ์แบบนี้หนูจะได้รู้จะได้ปรับตัวนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกว่าชอบด้วยนะครับ นะครับก็ขอบคุณมากๆครับที่เพื่อนเขาติดตามชม ดูมาถึงจุดนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับ3เทคนิคนี้นะครับที่เพื่อนๆนะครับจะต้องมีนะครับเดี๋ยวผมทวนอีกทีนึงแล้วกันนะครับก็คือ1นะครับก็คือทักษะการมองนะครับมองและประเมินนะครับข้อที่2ทักษะการหมุนพวงมาลัยครับข้อที่3ครับก็คือทักษะการเปิดไฟนะครับให้สัญญาณไฟนะครับ3ทักษะนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนต้องใช้และใช้บ่อยมากนะครับถึงขับรถเก่งแล้วก็ต้องใช้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ไว้เป็นแนวทางนะถ้าเพื่อนๆนะครับมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมนะครับอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมตอบตามไล่ตอบให้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับอยากไปพูดคุยกันอยากไปทักทายกันอยากไปสอบถามอยากให้ผมช่วยแก้ปัญหาได้ จอยเข้ามาครับนะครับจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มนะครับหน้าปกแบบนี้นะครับเป็นหน้าปก แบบนี้เลยนะเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับมือใหม่นะครับหรือมือเก่าก็ได้จอยเข้ามาได้เลยนะครับใครที่ยังขับรถไม่เก่งใครที่ยังขับรถไม่มั่นใจใครที่ยังถอยเข้าซองแล้วมีปัญหาติดตรงนู้น ติดตรงนี้ติดตรงนั้นนะครับจอยเข้ามาได้เลยครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมแปะไว้อยู่ใต้ description นะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งไปที่ Facebook แล้วก็กดปุ่มจอยกดปุ่มเข้าร่วมเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ